สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีน่ามาอีกแล้ว เพื่อนๆจำได้ไหม อาทิตย์ก่อนทีน่ามา แล้วทีน่าก็มาขุดแครอทไว้เป็นแถวๆไว้ให้น้องกระต่าย นี่ เราก็มีหลักฐานแล้วว่า น้องมาแล้วก็มากินกันค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่บอกแล้ว เพราะว่ากระต่ายน่ะเขาจะไม่ขุดค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม <laughs> เขาจะไม่ขุดนะ แต่พอเวลาเราขุดให้เขาไว้อย่างนี้แล้วเขาก็มากินเพื่อนๆเห็นไหมนะเดี๋ยวถ่ายรูปอีกทีนึงที่ทีน่าทำไว้เป็นแถวๆนี่เห็นไหมเนี่ยทีน่าบอกว่าทีน่าจะมา สำรวจอีกทีนี่เห็นไหมถ่ายให้ดู before and after ไปเลยเนาะนี่อ่ะ มาดูใกล้ๆค่ะเพื่อนๆนี่ จำได้ไหมอันนี้ก็ กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกส่วนอันนี้ที่ทีน่า จัดไว้ให้เขาค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เนี่ย นี่ค่ะนี่มาโอ้สนุกสนานกันใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้ยลอยโอ้ยน่ารักค่ะน่ารักมากนี่ค่ะเดี๋ยว เราก็จะทำฝั่งนี้ไว้ให้เขา เดี๋ยวทีน่าจะทำฝั่งนี้ไว้ให้เขานะ เอาไว้ให้น้องอีก อ่ะเอาเข้าไป จะได้แบบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาทำฝั่งนี้ เรามาทำฝั่งนี้อีก นี่เห็นไหม เราก็จะมาขุดไว้ให้เขาอย่างนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมาเยี่ยมอีก นี่ค่ะ นี่ สวยๆเลย นี่ ให้น้องได้มากิน มีแต่หัวใหญ่ๆ โอ้มีแต่หัวใหญ่ๆเลยนี่ เอาให้ดู เห็นไหมนี่มีแต่หัวใหญ่ๆอ่ะ ให้เขาได้มากินง่ายๆ พอเขารู้ว่าเขาได้กินง่ายเขาก็จะมาได้เพื่อนๆ โอเคไหม โอเคหรือเปล่า นี่ เผื่อกันไป ทำบุญไป นี่ โอ้ยมีแต่ หัวใหญ่ๆ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ แค่นี้ก็คงจะ พอแล้วมั้ง แค่นี้คงจะพอแล้วมั้งทีน่าว่า แค่นี้คงจะเพียงพอแล้วล่ะ นี่เห็นไหม อ่ะถ่ายไว้เป็นหลักฐานอีกก่อน เดี๋ยวเวลาผ่านมาก็เราก็จะมาดูนี่เห็นไหมนี่ใหญ่ๆเลยนี่ ตรงข้ามกันเลยนี่ ขุดไว้เลยให้น้องๆได้มีโอกาสมาปาร์ตี้ มาออกเดทกัน นี่มาเลย นี่มาแห่นเลย นี่ เอาใบออกให้ก็ได้ จะได้ไม่เกะกะ เอา แซ่บๆเด้อสู แซ่บๆเด้อนี่แซ่บๆเลยนี่ จัดให้งามๆจัดให้งามๆตามท้องเรื่องอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปมาเป็นหลักฐานอีกเช่นเคย ใช่หมดเลยนี่เห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ ไหนๆแล้ว อ่ะขุดอีก เลาะเลาะเลาะเขากินไม่เยอะหรอกเขาจะแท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 ะ แทะแต่เฉพาะที่เขาเห็น เขาก็แทะเรื่อยไป เอ้าโอ้ ดูหัวนี่เอ้า ก็มันเยอะเนาะ นี่ โอ้ใจดี อย่างงามเลย อย่างงามเลยเห็นไหม โอเคค่ะเพื่อนๆทีน่าก็ จะขอหยุดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า